กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่เด็กดอย channel นะครับ อ่าในคลิปวันนี้นะครับผมก็จะมา อ่าเช็คเบอร์ของ TrueMove มาให้เพื่อนๆได้รับ ชมกันนะฮะ <laughs> พูดไปก็ขำ อ่าคลิปนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ยากเลย แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันเช็คยังไง แต่หลายคนก็พอจะทราบแล้วครับ เพราะถ้าจะถ้าคนที่ใช้บ่อยๆก็ควรจะทราบแต่หลายคน อาจจะเปลี่ยนเน็ตบ้านอะไรบ้านมันก็ควรจะ มีการต้องหา <laughs> ต้องค้นหากันสักหน่อยนะครับ อ่าวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการกด เอ่อกดที่ไหนอะเช็คเบอร์นะครับ กดดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ อ่าแล้วก็ ขึ้นเบอร์เป็นอ่านี่เบอร์ของผมนะฮะเบอร์เน็ตของผมนะฮะ มันก็จะขึ้นเป็น หกหกเก้าหกหกนี้แทน ศูนย์นะฮะศูนย์ปกติจะเป็นศูนย์เก้าศูนย์เนาะ อ่า ก็ประมาณนี้นะฮะลองทำดูนะดอกจันเก้าเก้าเก้าสี่เหลี่ยมโทรออก แล้วก็ขึ้นเบอร์ ตืดประมาณนี้นะฮะ โอเคครับ วิธีการเช็คเบอร์ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปทำกันดูได้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ